ที่เราเคยเห็นที่เราเคยอ่านที่เราเคยท่องแต่เราไม่เคยอยู่ในพิธีอะไรอย่างเงี้ยงมงายคงไม่มีใครมาเยอะแยะขนาดนี้ค่ะมือซ้ายมือขวาแล้วก็หน้าผากค่ะมีความเชื่อแล้วก็สร้างความมั่นใจให้เราทำงานเราเจอผู้คนอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากต้องการให้แบบคนรักคนเมตตาสิ่งหลักคือเราทำบุญแล้วเราสบายใจแล้วก็เป็นเรื่องความเชื่อเพิ่งมาครั้งแรกได้อาบน้ำมนต์มีความรู้สึกว่าแบบเราได้ทำบุญด้วยพิธีคือมีความรู้สึกแบบมันใช้เวลานานนะคะแต่ว่ามีความรู้สึกว่าเราแบบยิ่งใหญ่ได้พรรับพรเยอะที่เราเคยเห็นที่เราเคยอ่านที่เราเคยท่องแต่เราไม่เคยอยู่ในพิธีอะไรอย่างเงี้ยงมงายคงไม่มีใครมาเยอะแยะขนาดนี้ค่ะมือซ้ายมือขวาแล้วก็หน้าผากค่ะมีความเชื่อแล้วก็สร้างความมั่นใจให้เราทำงานเราเจอผู้คนอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากต้องการให้แบบคนรักคนเมตตาสิ่งหลักคือเราทำบุญแล้วเราสบายใจแล้วก็เป็นเรื่องความเชื่อเศรษฐกิจก็แย่อะไรก็ไม่ดีทุกคนก็อยากได้สิ่งดีๆมาเสริมดวงเสริมบารมียิ่งทำงานนะต้องเจอผู้คนเจอผู้หลักผู้ใหญ่อย่างน้อยเราคิดว่าถ้าเรามีคนเมตตามีบารมีมีเมตตาเราก็ประสบความสำเร็จอันนี้สิ่งสำคัญคนที่อยากจะมาแล้วยังไม่ได้มานะคะเพราะว่าที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สักการะเยอะอยากให้มาเพราะอย่างน้อยเนี่ยอยากจะเป็นสะพานบุญนะคะยังมีที่กำลังก่อสร้างที่กำลังจะทำอุทยานพญานาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างน้อยมันพอคนมาสักการะบูชาคนมากราบไหว้ยังไงก็เราก็เป็นสะพานบุญเราก็ได้บุญแล้วก็ตอนนี้หลวงพ่อทำพิธีให้เองควรจะมานะคะ